กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ วี ไอ พี แนวทางหวยฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่าน เจอกันเป็นประจำทุกวันกับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยฮานอย งวดประจำวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนอื่นเรามาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วแอดให้เด่น แปด และรอง เจ็ด นะคะ งวดที่แล้วเด่น แปด ที่แอดให้ไป อันนี้ก็เข้าหน่อยพิเศษ สอง ตัวล่าง สอง แปด นะคะ เอฟ ซี แล้วก็ยังจะเข้าน้อยปกติ สอง ตัวล่าง แปด เจ็ด นะคะ แล้วก็ยังเข้าหน่อยสุดท้ายก็คือหน่อย วี ไอ พี อันนี้เข้า สอง ตัวบน ห้า แปด นะคะ สรุปเลขเด่น แปด ที่แอดให้ไป งวดก่อนเข้าทั้งหมด สาม หน่อยนะคะ เอ่อ เรามาดูในส่วนของเลขรองกันบ้างนะ งวดที่แล้วแอดให้รอง เจ็ด นะ งวดที่แล้วอันนี้ก็เข้าในส่วนของหน่อยปกติ สอง ตัวล่าง แปด เจ็ด นะคะ แล้วก็ยังเข้า สอง ตัวบน เจ็ด หนึ่ง ด้วยนะ สรุป เลขรอง เจ็ด ในส่วนของนอยปกติเนี่ยเข้าทั้งบนและก็ล่างเลยนะคะ เลขรองงวดที่แล้วเข้าแค่นอยเดียว แต่ว่ามาบนมาล่างเลยนะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี ท่านใดที่เป็นสายลูดหรือสายวิ่ง แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สำหรับแนวทางเลขเด่นเลขเลขรองที่แอดให้ไปเมื่องวดที่แล้ว อ่า เรามาดูในส่วนของกลุ่มเลขเจาะกันบ้างนะ ตัวเจาะ ที่แอดให้เป็นแนวทางงวดที่แล้วก็คือเลข แปดสอง นะคะ อันนี้ก็เข้าหน่อยพิเศษ สอง ตัวล่างนะ แล้วก็เอ่ออีกตัวหนึ่งก็คือ เจ็ดแปด นะคะ อันนี้ก็เข้าหน่อยปกติ สอง ตัวล่าง แปดเจ็ด นะคะ ในส่วนของตัวเจาะเนี่ยออกเลขกลับทั้งคู่เลยนะคะ อย่างแอดให้ แปดสอง ก็ออก สองแปด เนาะ เอ่อสรุปตัวเจาะที่แอดให้งวดที่แล้วเข้า สอง นอยนะคะ แอดก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ แต่ว่าถ้า เอฟ ซี ท่านใดไม่ถูกรางวัลในงวดที่แล้ว ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าหวยฮานอยมีให้ลุ้นทุกวันนะ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะคะ ตัวเลขที่แอดให้ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ แอดก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ และที่สำคัญฝากดูคลิปและดูโฆษณาให้แอดด้วยนะ เพื่อเป็นการส่งกำลังใจให้กันและกันนะคะ เอฟ ซี เรามาลุ้นกันใหม่ค่ะ สำหรับแนวทางของหวยฮานอยงวดนี้นะคะ ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะแนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขเด่นวันนี้ เด่น สาม รอง สี่ ตัวเจาะ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สอง สอง สาม สาม หนึ่ง สาม สี่ สี่ ห้า สี่ หก สี่ แปด เจ็ด สี่ และ เจ็ด แปด ชุดสามตัว หก สี่ สาม หนึ่ง สี่ แปด สาม สี่ ห้า และ หก สาม หนึ่ง เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ